ทำบุญให้ได้บุญเต็มร้อยต้องทำยังไง ในพระไตรปิฎกได้ระบุวิธีทำบุญไว้ 3 ประการคือ การให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา การให้ทานหมายถึง การสละ การบริจาคสิ่งของต่างๆให้ผู้อื่น หรือแก่สัตว์อื่น ไม่ว่าจะเป็นทำบุญเลี้ยงพระ การตักบาตร ถวายสังฆทาน บริจาคเงินหรือทรัพย์สิน การทำโรงทานเป็นต้น การถือศีลหมายถึงการประพฤติตนให้อยู่ในศีล ไม่ว่าจะเป็นศีล 5 ศีล 8 หรือการถือศีลของพระสงฆ์ 227 ข้อ การเจริญภาวนา หมายถึงการฝึกอบรมและขัดเกลาจิตใจของตนเองให้ใสสะอาด อาจทำได้โดยการสวดมนต์ การเจริญสมาธิ การเจริญวิปัสสนา เป้าหมายของการทำบุญคือ การขัดเกลาจิตใจให้ใสสะอาด เพื่อให้ได้ปัญญาที่จะใช้หลุดพ้นจากความทุกข์ หรือเข้าถึงนิพพาน อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของชาวพุทธนั่นเอง มีบางท่านสงสัยว่าอยากทำบุญให้ได้อานิสงส์แรง ต้องทำอะไรและทำอย่างไร ในการทำบุญไม่มีการระบุไว้ว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้อานิสงส์มาก ทั้งนี้การทำบุญมิได้ระบุไว้ว่าต้องทำอย่างไรจึงจะได้อานิสงส์มากที่สุด เพราะเป้าหมายของการทำบุญ คือการชำระจิตใจให้ปราศจากความเศร้าหมอง พระพุทธองค์ได้มีดำรัสไว้ว่า แม้จะได้อุปสมบทเป็นภิกษุรักษาศีล 227 ข้อ ไม่เคยขาด ไม่ด่างพร้อยมานานถึง100 ปี ก็ยังได้บุญกุศลน้อยกว่าผู้ที่ทำสมาธิเพียงให้จิตสงบนานเพียงชั่วไก่กระพือปีก ช้างกระดิกหู เป็นการเปรียบเทียบว่า การเจริญวิปัสสนาจะได้บุญอันยิ่งใหญ่มากกว่าการถือศีลของเพศบรรพชิต เพราะนอกจากทำสมาธิช่วยขัดเกลาให้จิตใจใสบริสุทธิ์ การทำสมาธิยังช่วยให้จิตเป็นกำลังเพื่อที่จะมองโลกตามความเป็นจริง หรือเกิดปัญญาที่จะพ้นจากทุกข์นั่นเอง จากโอวาทธรรมของหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโปเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญ ท่านกล่าวว่า ต้องมีศรัทธา มีเจตนาที่ดี ทำจิตใจให้มีความสุข อิ่มเอิบในบุญกุศล บุญนั้นก็จะได้มาก นอกจากการทำบุญแล้ว หากเราได้ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงจิตอื่นๆ ด้วยจิตใจที่เมตตา ย่อมนำพาอานิสงส์มาให้อย่างแน่นอน หากทำบุญแล้ว ลืมอธิษฐาน ลืมกรวดน้ำ ก็ไม่เป็นไร นึกขึ้นได้ก็อธิษฐานได้เลย จากหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วิธีแนะนำผู้ป่วยให้ทำบุญสังฆทาน มีเงิน 5 บาท 10 บาท เอาขึ้นจบ อธิษฐานมอบให้แก่บุคคลใด แล้วพูดว่า ฉันจะถวายเป็นสังฆทาน บุญที่ถวายจะเกาะจับจิตใจของท่าน เมื่อจิตออกจากร่างแล้ว บุญนี้จะพาท่านไปสวรรค์ สิ่งสำคัญในการทำบุญคือจิตใจของผู้ทำบุญที่มีความเลื่อมใสศรัทธา อย่างที่เขาว่าจิตเป็นบุญเป็นกุศล จะทำอะไรย่อมได้บุญ ไม่ว่าจะเป็นการตักบาตรพระ บริจาคให้กับผู้ยากไร้ ปล่อยปลา หรือสวดมนต์ นั่งสมาธิ เป็นต้น หากตั้งจิตใจให้ถูก อานิสงส์ก็ย่อมแรงอย่างแน่นอน